สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนจ้ะ พ่อพ่อก็ส่งแม่น้องเทนคือเก่าพี่น้องจ้ะ เข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ป่าอาถรรพ์ว่าสั่นเย้ ว่าเล่นพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะคน เข้าป่าหาเห็ดหาหน่อไม้ เฮ็ดยังเอานั่นว่าสั่นเด้ นำทีมโดยพ่อน้องเทน
สวัสดีครับมาแล้ววันนี้พาเข้าป่าครับผมไม่รู้จะเจออะไรบ้าง จะมีอะไรหรือเปล่าให้เราหาไหม
เจอแต่หมากันนี่แล้วนี่ มากอกเหลือม
ผ่าแล้วกินเมื่อก่อน
อืมก็อร่อย
ที่เขาปลูกมันๆนะ จะกินเยอะไม่ได้มันเลี่ยน
แม่น้องเทนถ่ายคลิป ตาลายเท่ากับลูก ตาลายหมดค่ะ วานแต่ก็ยังดูขอบคุณค่ะ
เป็นนะให้เป็นเป็นคนถามนะ
ตาลายทั้งหมดสั่น
ไม่ได้บอกว่าให้เป็นคนจัดการเอง ไม่เป็น
ลูกชายเป็นตากล้องกับแม่ก็เท่ากันนั่นแหละสั่น ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
นี่จะมีอะไรให้เราหาหรือเปล่าครับพี่น้อง
ค่ะ
พ่อสรรหามันหมดแล้วเหรอ
ไม่ทราบ นี่มากอกเหลื่อมนี่เฮ้ย
อะไร กอกน้ำนะ
อืม
กอกด้วยสลัดโถ เนื้อแต่บึบเลย แล้วสวย
อืม นู่นเห็นไหมน่ะนอนนู่นน่ะพี่น้องเห็นไหม
นะคะ
เบอร์จะเซียมซีบอก นี่ไง
เราเอาไหมนี่นะ
เออเอาโหลดเนี่ย อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ อันนี้เนี่ยเวลาไปแกงเนี่ยมันพอดีแสบเนี่ย แหนงมันเนี่ย
ยุงเริ่มออกแล้ว
นี่ไงนี่เหิน นี่
เริ่มทำแรงยุงเริ่มออกแล้ว ยุงเริ่มแตกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ยุงหยายยุงหยาย
อืม
หลายอีหลีพี่น้อง
ยุงนะครับยิ่งกว่ามดอีก
อืม
หนักออกดีเลยน้อย
ผ้าซับผู้ผู้เอาข้างบนเนอะ
เนี่ย
ข้างบนเห็นไหมนะตรงนู้นอ่ะ
เนี่ย
อืม บุกป่าผ่ายุง
หักก่อนหา
น้องเอ๋ย
มันจะน้อยๆอย่างนี้นะเพิ่งออก
ไม่เอาถ้ามันน้อยมากก็ไม่เอาไง
ไปดูก็
มาข้างหน้าดีกว่าพี่พี่
ไปข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ต้องสับใช่ไหมพี่น้อง หักเลย เจ้าหาข่อยหาเฮาหา ป่า
เนี่ยกอเยอะอยู่
เจ้าหาขายมื้อนึงได้สามสี่ร้อยพอ พี่น้องเอ้ย ผัวเมียหาเนาะ
หลายคนนะหลายเจ้า
อืม
บ่มีเลยมีแต่น้อย
เงียบ
มีรถทึ่ง
จะได้พอแกงไหมล่ะพ่อลุงเทน
ยังไม่รู้เลยครับต้องดูเรื่อยๆ
ตาดีไล่ตาหลายเสียอย่างว่าแหละ
อืม
อืม โอ้ยุง ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปเก่าๆบ่าวบอยเนาะตั้งแต่เพิ่นมาสุรินทร์ตอนน่ะ ป่านี่แหละจ้านี่เฮ้ย นี่ไง มี ผู้ดีแกงเนาะแบบนี้ เป็น
ครับ ถ้าจะเจ๋งขึ้นมาก็ต้องเอาไฟฉายมาส่องเลย
บ่
อืม แต่ว่าถ้างั้นมองไม่เห็น
มันมืดไง น่ะสับแล้วมันอันนี้เนาะ
มาเช้าเลยมั้ง
อืม
สั้นแท้
เจ้าหาข่อยหา พี่น้องเอ้ย ความมืดต้องใช้แฟลช ปิดก่อน ผู้ที่ไปถูบแกงเห็นเด้ เขาห้องน้ำใหม่ยัง
ไม่รู้
น้ำใหม่เพก บ่แม่นดอกพี่น้องแซ่บได้ อืม
คล้ายพวกหน่อไม้ป่าว่ะสภาพ
จ้ะ ทมไปคืน
มันออกมาใหม่ถ้ามันไม่งอก
อืม
ใหญ่กระรอกมันมันนั่นหมด
ห่างมันบ่ พี่น้องเพิ่นก็บ่เอาเบิดคุณเองคุณนอหรอก นี่ แกงหน่อไม้อยู่กระท่อมเนาะ แหลมเลยพี่น้องเอ้ย
นี่กันเนาะเพิ่งโผล่ ใช่ไหมนี่อันหนึ่ง
จ้างมันนั่นนะปล่อยก่อน
นี่
อืม เอาตัวนี้ก่อน ขันมาผู้เดียวบ่กล้าเข้ามาได้ป่าเนี่ยย่าน
นี่กันออกเราก็เสียบต้น
อย่าซับแก่ลายพอตเทน ขึ้นมาอีก มุดเข้าไปค่ะ ปอกแล้วก็ทุบ แกงโลด เข้ามาคนเดียวน่ะบ่กล้าเข้าเด้อ พี่น้องเอ้ย วางเว โอ้ย ยุงกระหลาย
อืมเด็ดออกแล้วเรามองเห็นแล้ว มันซ้อนอยู่ข้างใน
ตะกี้มันมืดบ่
อืม
บ่มันบ่มีแดดเด้มันมืดพี่น้องเอ้ย
มันเป็นร่มเยอะเกินไป
ฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ย ไปขุดจิหล่อจะรอดไหมแบบนี้
รอดสิ
ปตาสะออนเมื่อวานนี่พี่น้องจ้า อุ้ย ก็จะมาทางตาเฮา รอด อืม ตะกี้นะมาหากับมันยาดาเฮามาคนเดียวบ่กล้ามาเด้ ป่าอาถรรพ์ดิ
ตอนนี้เคยนั่นหลงเหมือนกันนะคะ
อืม หลงนะคะพ่อน้องเทนบอกพี่น้อง
เราเดินทุกวันนึงแทบจะหลงเลย วนไปวนมา
ค่ะ เมื่อกี้เขายังหลงแล้ว ต้องถามพ่อน้องเทนว่าทางไหนหลุดวะ
แล้วก็ไผ่มันจะเหมือนกันคล้ายกัน
นี่หาหรือบ่
ยัง
น่ะ
ไปที่นี่ใต้นี้แล้วก็ออกไปนี่
ปะ เขาจะห้องว่าป่าอาถรรพ์นะจ๊ะ
เอามาเนี่ย
แต่ว่าเขาก็ขออนุญาตเลยเนาะก่อนเขาจะถ่ายก็เอา
นี่นะ
โดย ขอถ่ายคลิปแล้ว มันสิเงียบพี่น้องป่าเนี่ย
มีใครกล้าเข้าหรอกยุงมันเยอะ
อืม
เรื่องยุงมันเยอะครับพี่น้อง แต่ก็จริงหักหมดไหมเลย
อืมขนาดผม โห
อืม
ไป อายเอ้ย
อืมโอ้ตัวกอใหญ่ๆเนี่ย
มุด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 จ้า
ที่เขาลงเหลือให้เราบ้าง
เผื่อเขาหลงเหลือพ่อน้องเทนบอก
บางตาเขามองไม่เห็น
<laughs> ค่อยว่าไม่บังแล้วหรอเพราะว่าอันเนี่ย หอยขุดกระดอกกระเดี่ยจังเลยเนี่ย
นี่ออกข้างๆอ่ะมันก็หนีมาออกข้างบนที่เขามองไม่เห็น
ขุด เล่นนี่มาเบิ่งเนี่ยนะเนี่ย นี่ไง
ดูแต่นี่กำลังมุดดิน
นี่ไงเดี๋ยวมาเอาตัวเนี้ย
กำลังออก
เห็นไหม
ไหน
นี่ไง น่ะเหลือให้เราบ้างแหละ
ไหน
นี่ไงคะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ
อืม
ต้องใช้แฟลช เงินมันมืดมองไม่เห็นเนาะ
อืม มันคล้ายๆกันด้วยมัน มันก็ต้นมันอ่ะ ว่าแต่
มองเห็นบ่
ว่าแต่เสียไม่เจอ ลงกันนะ
บ่ห้าลายพี่น้องพ่อแกงกับพ่อ ไปกับอายบ่น้องสิไปกับพี่นกบ่
มันก็สวย
จ้าไป ยุงลายพี่น้องเอ้ย มุคำนะ
อืม
โม โมคนะ มูเจริญนะ บ่เอาลายพี่น้องแต่เอาพอดีแกงกับพ่อเนาะ แกงอะไรกับเพื่อนพริกเป็นหน่วยเลย ซ้ำนี่กับพ่อแหละ มันแต่แนงงามๆ จุย พี่น้องจ้าพอนี้ก็เสร็จแล้วเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ อยู่ดีแม่งเพื่อสุขุสุขคน พอกันใหม่คลิปหน้าพ่อน้องเทนไปเลยเด้อ ไปแล้วสบายดี
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
ไปแล้ว